อีนั่นจังไงคืออีนี่ อีเสาน่ะมันหูแก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พ่อน้องมา เบิ่งงัวเปิดราคางัวครับ งัวหลายๆ ฟ้าครึ้มแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้แสงบ่ดี
แต่มันหันหน้ามาหาเจ้าละสองสาวนี่
เป็นงัว
เจ๊
คุณแม่ แม่แดง สวัสดีครับแม่แดง
สวัสดีค่ะ
แม่แดงอยู่บ้านไหนเนาะ
อยู่บ้านน้อยน้องโจด
บ้านหนองโจดน้อย
จ้า
ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับเด้อพี่น้อง
จ้า
มื้อนี้เขาสิเปิดจักตัวเนาะครับ
สี่ตัวค่ะ
เปิด4ตัวเนาะ
สี่สาว
4สาวเอามีตัวใดแน่เนาะ
ขาวขาวสองจำปาหนึ่งแล้วก็สีเหลืองอีกตัวหนึ่ง
ขาว2จำปา1แล้วก็ เหลือง 1
สีเหลืองสีเหลืองตัวหนึ่ง
ฮะตัวใดแน่เนาะ
นั่นดิมันคู่กันแล้วลูกสินะ ตัวนั่นสมแล้วตัวอีเหลือง
ใส่ละฮะตัวใดตัวใด
นี่นี่นี่ตัวมันเลียอยู่นี่
เอาตัวแรกเป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้องัวสิสูงอยู่ประมาณ120ครับตัวนี้
ตัวนี้จำปา
เป็นตัวแม่เบิดบ่
แม่เบิด
ตัวแม่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ120ตัวต่อมาครับนี่ ตัวแม่คือกัน สูงกว่าตัว แรกอยู่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เป็นตัวแม่คือกัน ว่าเฮาทุกตัวนี่ สมไว้หรอบ่
สมไว้ตัวหนึ่ง
สมไว้ตัวหนึ่งตัวใดเนาะสม
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เนาะสมไว้แล้ว
ตัวนี้สมแล้ว
สมแล้วสมได้จักเดือน
ไหวเป็น2-3 เดือนละบ่
ประมาณ 2-3 เดือนเนาะสมตัวหรือสมหลอดครับ
สมตัว
สมตัวพอพันธุ์เฮาน่ะบ่
พันอยู่นี่
เอานี่เด้อพี่น้องพอพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มเพิ่น ใส่ตัวนี้แล้วไว้ครับ ตัวที่ผสมแล้วนะกระท้องอยู่ประมาณ3 เดือนครับ เป็นบามันแดงนะครับเด้อพี่น้อง งัว แม่แดงเพิ่นกินยาดีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลี้ยงใส่หญ้า เลี้ยงหญ้าธรรมชาติครับ แล้วก็เป็นงัวที่ บ่ได้ผูกเชือกครับก็เลย ตัวนี้เป็นตัวที่3เนาะนี่เนาะ ตัวนี้อายุจักเดือนแล้วไหม
กะสี ปลาย
ปีกว่าๆเนาะ สิสูงอยู่ประมาณ
ตัวนั่นจะ2 ปี
120นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวแม่คือกัน แข้งขาดีบัดครับ เบิ่งพนยางครับ เนื้อหนังดีหรอครับ
โม่บ่เราเพชรตัวนั้น
อ่ะใส่ตัวใดอีกตัวหนึ่ง
นี่อีนี่ เพราะว่า เป็นว่าตัวนี้ อีนี่อีต้นเพิ่นเอิ้นอีต้น
ไปตัวใด ตัวนี้เนาะโอ้ตัวนี้ ยาวครับ ความสูงก็สิประมาณ130ครับตัวนี้
2 ปีนี่ละ
ประมาณ2 ปีผสมแล้วบ่แม่
ยัง
ยังบ่ทันผสมเนาะ
เพราะว่า
มันบ่ คุ้นเคยกับคนแปลกหน้าครับเอาตัวที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะไล่ให้เบิ่งไหมตัวที่หนึ่ง เป็นตัวแม่ประมาณ2 ปี ยังบ่ทันผสมครับ ตัวที่สองตัวนี้เนาะ ยืนอยู่นี่ ตัวที่สองก็เป็นตัวเมียคือกันครับตัวเมีย
ตัวสามกับอี
ปีกว่าก็ยังบ่ทันผสม ตัวที่สามตัวใดก็
อันนี้ฝากกัน
ตัวที่สาม ตัวนี้กับตัวเมียคือกัน ยังบ่ทันผสม
เป็นเขา
ไปล่ะตัวที่สี่ตัวเพิ่นผสมแล้ว ตัวที่สี่นี่ครับนี่ มาผสมแล้วนะครับเด้อ ผสมแล้วเรียบร้อยผสมโตผสมโบมันผสมบามันแดงครับพี่น้อง ท้องได้ประมาณ2-3 เดือนแล้วเพิ่นว่าคิดว่าท้องแน่นอนผสมโตครับเนี่ย ตัวที่สี่ เขาสิเปิดไว้หลายปานใดแม่
120,000
เขาสิเปิดไว้ปานใดหลายปานใดก็ครับ
120,000
120,000เนาะแยกบ่
บ่แยก
บ่แยกเนาะครับเนาะ
จ้า
แต่ว่า120,000นี่เขา
คุยกันได้
ต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะ
จ้า
บ่แยกเด้อครับเด้อพี่น้องเพิ่นอยากปล่อยยกเซตเพราะว่า มีความจำเป็นที่สิต้อง ได้ใส่เงินใส่ทอง แล้วก็งัวหลายครับดูแลยากแหน่จังหน่อยเพิ่นก็ได้
เอาออกให้มันเหลือหญ้าหน่อย
เอาออกให้มัน
กินหญ้า
เหลืองัวหน่อยๆเนี่ยให้มันงัวมันได้กินหญ้า กินบีมมาสั่นเพิ่นว่า เอาเบอร์โทรครับ
ห่วยชื่อเบอร์โทรบ่ได้แล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอา ชื่อเบอร์โทรเจ้าของก็บ่ได้แม่แดง สำหรับเบอร์โทรนะครับเด้อ 090414141466 0904141466เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้อยู่ในหน้าจอแล้วครับ มีหยังกะพี่น้องกะโทรมาเว้ามาคุยมาต่อรองเอาครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ สวัสดีครับ